เกม Call of Duty Black Ops part ที่ สิบสอง เจสันฮัดสันเป็นผู้นำการโจมตียามานเทา หมายเลขเกียร์ ศูนย์ศูนย์ รหัสเอ็กซเรย์ฐานทัพโซเวียตอยู่ที่เมืองยามานเทาสหภาพโซเวียต สถานที่ต้องสงสัยว่าเป็นศูนย์พัฒนาโครงการโนวาฮัดสันและวีเวอร์จะเป็นหัวหน้าทีมภารกิจ เอส แอนด์ ดี ในหุบเขาเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สวัสดีครับ ธีรวัฒน์ จี เก้า ผมชื่อ นิว เกมเมอร์ ตอนนี้เรากำลังพรางตัวซุ่มดู น่าจะเป็นศัตรูพลลาดตระเวนอืมอยู่บนเขาแน่นอนเนี่ย โอ้โห หิมะตก หายใจเสียงสั่นๆงี้อากาศหนาวเย็นมาก โอ้โห มีหลายนาย ถ้าเราปรากฏตัวไปนี่เสร็จแน่นอน โอ้โห ระยะประชิด ดูดิ มันชุดพรางตัวลายหิมะ เคลียร์ ทหารกำลังมาอีก รีบไปบ้านยามนั้นซะ ไปกันเลย รีบไป รีบไปให้เร็ว นี่อุ๊บมาแล้วจ้า เฮ้ย นี่ไงบ้านยาม follow อืม บรรจุ เปลี่ยนปืน หยุด หมอบลง อย่าขยับ เฮ้ย เราเก็บหมาก่อน แล้วก็นี่ ยิงฟรีๆ เคลียร์แล้ว บิ๊กไอ นี่คือกิโล
Big Eye, this is Kilo One.
วันนะ
You still have us on tack?
เรา ยังอยู่ที่แท็กเหมือนเดิมเหรอ ยืนยันกิโลวัน ทัศนวิสัยดีขึ้นแล้ว
Visibility has improved. We're starting our insertion, moving to the substation.
เรากำลัง เริ่ม แทรกใหม่ย้ายไปที่สถานีย่อย พวกเขากำลังติดตาม บิ๊กไอเห็นนักสู้สี่คนกำลังเข้า มาในโครงสร้าง
Roger that, Big Eye. We're going in.
รับทราบแล้วบิ๊กไอเรากำลังจะเข้าไป เสาไฟฟ้าพลังงานแรงสูง เราต้องทำอะไรนี่หึดูสิ โอ้โห ต้องโรยตัวลงไป คานเหล็กตรงนี้น่าจะสมบูรณ์
Power relays just below us.
รีเลย์ไฟฟ้า อยู่ข้างล่างเราพอดีสี่เป้าหมาย
Four targets.
ถ้าอย่างนั้นไปกันเถอะ กดคลิกขวาเพื่อปล่อย กดคลิกซ้ายเพื่อเบรกเนี่ย เป็นจังหวะ คลิกขวาแล้วกดคลิกซ้าย เบรก โอ้โห ถ้าเบรกไกลจะเจ็บตัวนะ ต้องเบรกใกล้ๆหน่อย นี่นะ โอเค สามครั้งสี่ครั้งจบเลย ถึงแล้ว ลงมาจุดที่หนึ่ง โอ้โห นี่ไง แผงวงจรไฟฟ้าเต็มไปหมดเลย โอเค ต้องโรยตัวลงไปอีก อือหือ แสดงว่าเราอยู่ที่สูงเยอะมาก เนินเขา บนเขายอดเขานี่แหละ อืม โอเค กด F เอาละ ปะติดปะต่อสายโยงให้เรียบร้อย safety ให้เรียบร้อย จังหวะนี้ เฮ้ย
Ready?
พร้อมหรือยัง พร้อมเมื่อไหร่ก็ไปเลย
Ready when you are.
ปลดปล่อยชีวิต อื้อหือ ขยับออก เอาละ ยิงเลย ทะลุกระจก ทะลุกระจก ตีนถีบกระจก มีกี่นาย เห็นหนึ่งนาย สองนาย อุ๊ยอุ๊ย มันยิงเราไม่โดนทั้งนั้น นี่ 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 ใส่ให้หมดไปเลย โอเค สามนาย ใส่ให้หมดแม็ก บรรจุเปลี่ยนไหม ดึง เอาละ เปิดประตู เฮ้ย ทีมเราโรยตัวมาแล้ว เห็น เห็นเงาเมื่อกี้ เออ โอเค ออกไปนะ อ้าว <laughs> ไอ้นี่ตก โอ้โห ตายแบบทรมาน กระแทกบันได บิ๊กไอนี่
Big Eye, this is Kilo One.
กิโลโอวัน
We've taken the substation.
ครับ เรายึดสถานีไฟฟ้าได้แล้วเข้าใจแล้วการเปรียบเทียบ
Understood. Recalibrating focal spread.
เอ่อ spread focus ใหม่
Okay, we have ComStat on tack.
โอ เค เรามี constant บน track แล้ว
Proceed to next objective.
ดำเนินการตามเป้าหมายต่อไปเลย อืม ภารกิจยังคง
Main facility's located at the base of the ridge.
ส่วน อำนวยความ สะดวกหลัก ตั้งอยู่ บริเวณเชิงสันเขา
If we're gonna find evidence the Nova six has been weaponized, it'll be there.
หากเราจะค้นหาหลัก ฐานว่าโนวาหกถูกนำไป ใช้เป็นอาวุธมัน
Once we knock out the external comms,
ก็จะต้องอยู่ที่นั่น
control.
พวกเราต้อง เคลื่อนไหว อย่างรวดเร็ว
We'll need to move fast before they can destroy any intel.
ก่อนที่พวกเขาจะทำลายข่าวกรองใดๆ มี สติและมีไหวพริบปฏิภาณไหวพริบไว้
So stay sharp.
อืม โอเค อย่าลอกแลกใจต้องนิ่ง มากันสองทีม ทีมละสอง ก็คือแยกไปแล้วก็แยกกลับมารวมทีมเข้าตี้เหมือนเดิม <laughs> รับเข้ากิวกลับมาเข้ากิว เฮ้ย เลือกเป้าใดเป้าหนึ่งได้เลยจ้า หัวหนึ่ง หัวสอง โอ้โห โอเคได้สองเป้า
Kilo one approaching the objective.
กิโลวันกำลังเข้าเข้าใกล้ถึงเป้าหมาย
Roger that, Big Eye. We're going in.
รับทราบแล้วบิ๊กไอเรากำลัง จะเข้าไป
Kilo one, you have multiple targets inbound to the ComStat.
กิโลวันคุณมีเป้าหมายหลายรายการเข้าสู่คอมสตาร์ท รับทราบแล้วบิ๊กไอบิ๊กไอนั่นมันใหญ่
Roger that, Big Eye.
เกินไปฮัดสัน
We need to keep this quiet.
เราต้องรักษาสิ่งนี้ให้ซ่อนตัวอยู่
Use your crossbow. If we get heat,
ใช้หน้าไม้ของคุณ
switch to explosives.
ถ้าเราเจอ ความร้อนให้เปลี่ยน
One target patrolling outside the shed.
ไปใช้วัตถุระเบิด
Two more inside.
โอเค เป้าหมายหนึ่งกำลัง ลาดตระเวนอยู่นอกโรงเก็บของ
Two more by the truck on our right.
เบอร์ไวเว็บเป้าหมายอีกอันหนึ่งอยู่ทางด้านขวาของแกนทรีโอเค
One more in the right gantry. Okay, move in.
จัดการมันได้เลยปึ้ม <laughs> ระเบิด เชี่ยสวยแล้ว พวกมันส่งสัญญาณเตือนภัยแล้ว
Weapons free!
ยิงฟรีได้เลยกองทัพทหารกำลังเข้ามาเพิ่ม ฮัดสันเปลี่ยนไปใช้ลูกศรยิงระเบิดสายไฟฟ้าซะอืมโอเค หัวระเบิดนั่นเอง อุ้ยยิงเผื่อหน่อย สวย แตกไหม โอเค เคลียร์ไปหนึ่งจุด เดี๋ยวเราจะย้ายไปทางขวาแล้วกัน มันมาเอาเคลียร์ไปทีละจุด โอเค ยิงดักไว้ตรงนี้ อืม ปึ้ม โอ้โหทำลายไม่ได้หรอก <laughs> รถเหล็กขนาดนั้นเฮ้ย ทีมเราเกือบยิงแล้ว โอเค รถตรงนี้น่าจะเคลียร์แล้ว รถบรรทุก เราเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นที่สูง ไปฝั่งขวาแล้วกัน เฮ้ย มันออกมาแล้ว ยิงติดตัวระเบิดตายยกตี้ เฮ้ย มันกระจายทีมออก เปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนเร็วเร็วเร็วโอเค เปลี่ยนปืนแล้ว นี่ มันอยู่ข้างล่างเอ้ย ข้างบนก็มี โดดลงทำไม เอ้ย ตรงนี้ นี่ หัวโผล่ หัวโผล่อืม อยู่ในที่กำลัง เอ้ย อยู่ในที่กำบังไม่มิดชิด อืม เก็บตัวไม่หมด อืม แล้ว โอเค ตรงนี้มันตายเยอะกัน อันดำๆน่าจะเป็นลูกศรหัวระเบิดอะ <laughs> เจอปืนลายนายพรานอะ อืม ตรงนี้นะ เฮ้ย ใคร โอ้โห ไอ้นี่มาแต่ไหน
Kilo, two targets just entered the power room.
กิโลสองเป้า หมายเพิ่มเข้าห้อง power รับทราบแล้ว ขอบคุณที่บอกบิ๊กไอ
Roger that, Big Eye. Shoot the hinges!
ยิงตรงบานพับประตูนี่ไง นี่ โอเค สองนัด ปึ้ม ผ่านท้ายปืนกระแทก มีดปา ทำได้ดีมากกิโลวัน คุณควบคุมขอบเขต ได้แล้ว
Be advised, we have about three minutes left before we need to refuel with K C one thirty-five.
ขอแจ้งให้ ทราบว่าเรายังมี เวลา เหลืออีกประมาณ สามนาทีก่อนที่เราจะต้องเติมเชื้อเพลิงเค
Understood.
ซี หนึ่ง สามห้า
Big Eye, Kilo one are at the comstat.
เข้าใจแล้ว บิ๊กไอและกิโล วันอยู่
Copy that. Your team is in position at the window.
ที่คอนสตาร์ท รับทราบมาสิ ทีมของคุณอยู่ในตำแหน่งที่หน้าต่างใช่ไหม ตรงประตูครับ อืม กดถีบ เฮ้ย มันมาเต็มเลย เอาแล้วได้เวลาสนุกกันแล้ว เอเอ็นนักวิทยาศาสตร์ฆ่าให้มันหมด อืมเข้ามาเรียงตัวเข้ามาเรียงตัวอย่างนี้สามคนสี่คนบรรจุกระสุนเร็ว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 ดึง เฮ้ยทีมเราอืม ไอ้นี่ไม่ใช่ยิงตัดขาตายแล้ว เอาระเบิด เคลียร์ก่อน เคลียร์บริเวณนั้นนี่แน่โอ้โหนี่มันห้องควบคุมไฟนี่ power เออ ห้องเกี่ยวกับ กิโลวันคุณมีเป้าหมายหลายรายการเข้าสู่คอมสตาร์ทอืมนี่ไอ้นี่ออกมายังไม่จบ เดี๋ยวอุ้ย นี่นี่นี่แอบแอบแอบทำไมเดี๋ยวเราเอาระเบิดเคลียร์ เคลียร์ตรงประตู อืมโอเค อืมสองลูกเลยเหรอ ลงไปชั้นล่าง มันมีอีกแล้ว เฮ้ยข้างบนม้วนหน้าอีกแล้ว มันชอบไม่มีอะไรทำชอบม้วนหน้าอืมชอบฝึกมากเหรอ สิงสนามซ้อมเหรออืม นี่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 เราไม่โดนไม่โดนนี่เราอยู่หลังกำบังอยู่ ข้างบนก็มีข้างล่างก็มี นี่ข้างบนชั้นสอง เหล็กอันนั้นมันกันกระสุนได้เหรอเอ้ยฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนี่นี่โอ้โหทั้งยิงโดนทั้งขาโดนทั้งเป้า อืมเต็มเป้าเลยฮะเฮ้ยไอ้นี่หลัง อยู่ข้างหลัง โดดลงมาทำไมไม่โดนอีกเกือบโดนหัวเพื่อนเออเอาไอ้นี่วิ่งมาอะไรเหมือนจะตีเขา <laughs> วิ่งมาเหมือนจะตีเขาเปลี่ยนแม็กบรรจุ หลังนั้นโผล่แล้วอืมตายไหม เอาไอ้นี่ตายพอดีโอ้ยไม่ใช่หัวระเบิดเปลี่ยนพิษนี่มันต้องอันนี้บรรจุเร็ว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  เร็วเร็วกว่าจะบรรจุได้กว่าจะเปลี่ยนได้ อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเคลียร์ตรงข้างบนก่อนถ้าเผื่อนี่ เคลียร์ถ้าเผื่อมันอยู่หลังที่กำบัง เราก็ยิงตัดขึ้นไปข้างบนเอา สับสนแต่หัวหัวธรรมดาหัวระเบิดนี่แหละเฮ้ย ยังมีอยู่ ตรงไหนเอ่ย เอาเอาไม่ใช่หยิบผิดหัวเออมันต้องอันนี้สิ เอายิง อืมไม่มี น่าจะอยู่ฝั่งขวานะ โอเคก้มต่ำไว้ค่อยๆคานไปช้าๆ เคลื่อนที่ไปช้าๆ ไอ้นี่นี่ไง เกือบโดนเรา
We're clear.
เราเคลียร์พื้นที่ ตรงนี้แล้วฮัดสัน
Hudson, shut down the relay dish.
ปิดจานรีเลย์ซะ เราต้องมาถอดปลั๊กนั่นเอง โอเค หน้าที่เราไปถอดสายไฟ
Hudson,
ฮัดสันต้องหา
you need to find the relay.
สวิตช์แล้วดึงออกเลยเออโอ้โหดึงเป็นท่อยางไฟไม่ดูดแล้ววะ มันเป็นท่อยางหุ้ม บิ๊กไอนี่คือ
Big Eye, this is Kilo One.
กิโลวันนะยืนยันว่า
Confirm that the relay is offline.
เอวายออฟไลน์แล้วจบแล้วใช่
Over.
ไหม
Affirmative, Kilo one.
ยืนยัน แล้วกิโลวันการ
All outbound communications have ceased.
สื่อสารขาออกทั้งหมดถูกยกเลิกทีมของพวกเขาคงจะใช้เวลาไม่นานในการรู้ว่าเราอยู่ที่นี่รีบไปกันเถอะแม่ง อาร์ พี จี อาร์ พี จี ยิงมาแล้ว ฮัตสันหนีออกจากขอบโอ้โหเพื่อนเราเสียไปแล้วหนึ่งนาย ทีมเราเสียแฮร์ริสไปแล้วหิมะถล่มแรง อาร์ พี จี ฮัตสันวิ่งวิ่ง จ้ำจ้ำอ้าวอ้าวไปไปเร็วเข้า วิ่งให้สุดนี่ speed ร้อยเมตรชายอืมนักวิ่งระดับโลกมาแล้วจ้าทีมชาติโอ้โห อาร์ พี จี ลูกเดียวสะเทือนถึง หิมะถล่มเอากระโดดลงไปโดดล่ม อือหือดิ่งพระสุธาโอ้โหเร็วมากอุ้ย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 พ้นไหมโอ้โหเส้นยาแดงผ่าแปดเอาแล้ว ใกล้ถึงแล้วกระตุกล่มเร็วเร็วเร็วกด F ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอื้อหือกระตุกล่ม น่าเป็นล่มสำรองนี่เร็วลงขนาดนี้โอ้โหขาไม่หักแล้ววะ เอาแล้วลงมาเรียบร้อยเออหายใจ ไม่หนาวจังหวะโดดลง คงไม่หนาวหรอกเพราะว่า เขาเริ่ม
Shit, they've already started clearing house.
เคลียร์บ้านกันแล้วนะ
Move!
รีบขยับตัวนี่เอาเปิดทางด้วยระเบิด <laughs> นี่ลูกศรหัวระเบิด มาเลยจ้า เอาลูกศรหัวระเบิดไปกินยังเหลืออีกสิบลูกเฮ้ยยิงใส่รถบรรทุก ยิงใส่รถบรรทุก ตายทั้งรถ มาอีกก็เสร็จอีกยิงใส่ตรงน้ำมันมันอือหือคันนี้เอาทำไมไม่ระเบิดปะนี่ ระเบิดสิ โอ้โหระเบิดเป็นจุด โอ้ยทีมเราไอ้บุ๊กนี่ไอ้นี่ ปึ้มไม่ตายอีก คันไหนอีก ไอ้นี่ใช่ไหม ตายตัวแตกเรียบร้อย <laughs> เละเลย หัวระเบิดเจาะที่ลำตัวนี่ไม่เหลือนะตัวแตกใส่เกาะใส่เกาะยังไงก็ไม่รอด นี่ ถอดปลอกเก็บเสียงออกแล้วมีปืนกล เอ็ม จี อยู่บนหอคอยเข้าไปทางขวาในอาคารรีบไปเร็ว โอ๊ยนี่ไงปืนกล เอ็ม จี ยิงกดเราแน่นอนมันอยู่ที่สูงเดี๋ยวเราจะใช้ลูกศรหัวระเบิดจะยิงได้ไหมเดี๋ยวจะลองยิงดู โอ้โหยิง ระเบิดไหม ดูดิมันสาดอย่างเงี้ยอือหือลำกล้องไม่ร้อนเหรอวะ อือหือปากลำกล้องไม่ร้อนเหรอวะ ดูดิ มัน โอ้โหเอาลูกศรหัวระเบิดไป มันบอกให้เราไป แสดงว่าเกมนี้บังคับให้เราหนีอืมให้เราหลบหนี เดี๋ยวขอยิงอีกหนึ่งนัดเพื่อความชัวร์ ขอยิงอีกหน่อยเออเห็นเขาเขียวมากๆแล้ว ตายไหม ไม่ตายว่ะแสดงว่าเกมบังคับว่ะเออโอเคเข้าก็เข้า เข้าในตัวบ้านด้านขวา อาคารนี้โดนถล่มอือหืออ้าวใครปิวว่อนวะ ไอ้พวกมันแน่นอน สงสัย มันรู้แล้วมันกำลังขอกำลังเสริมมาเก็บพวกเราหมด นี่มันส โรงเก็บอะไรนี่โอ้โห
Hudson,
ฮัสสัน คุณเห็นสายไฟพวกนี้ไหม
do you see these wires? Yeah,
เห็น ชัดเจน
running all through the facility.
วิ่งไปทั่วทั้งโรงงานเลย
Got the place rigged to blow.
พวก มันได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ เพื่อ
Make it fast, people. We don't have much time.
จะระเบิดพวก เรา รีบๆกันหน่อยนะทุกคนเวลามีไม่มากเราเหลือเวลาน้อยนิดเดียวอืม เฮ้ย นี่มันห้องอะไรเนี่ย สไต เนอร์ไม่อยู่ที่นี่
Steiner's not here.
มันล็อกแล้ว นั่นคืออะไร ประตูล็อกอัตโนมัติ นี่คือดิฟฟีดิส สไตเนอร์
He's jamming our radios.
พวกมัน กำลังรบกวนวิทยุของเรา
He knew we'd be here. We're on camera. He's watching us.
เขารู้ว่า เราจะอยู่ที่นี่ ดาโกวิทกำลังฝังทุกสิ่งทุกอย่างและอีฟเชื่อมต่อกับโครงการโนวาผมมั่นใจและชัวร์จะเป็นคนต่อไป
What do you want?
คุณเป็นอะไร เป้าหมายที่ถูกทำเครื่องหมายไว้ทั้งทั่วรัฐ
Targets marked across the states.
ทั่วอเมริกา ดาโกวิทมีเซลล์ sleeper กำลังรอสัญญาณเพื่อเปิดตัวโนวาหก อาวุธ ของโนวาหก
Weaponized Nova six. The numbers broadcast.
ตัวเลขการออกอากาศหมายถึงอะไร
What do they mean?
ในอีก สามสิบหก ชั่วโมง ตัวแทนที่หลับไหลจะได้รับคำสั่งสุดท้าย มีเพียงฉันเท่านั้น สามารถบอกคุณได้ว่าจะหยุดการออกอากาศอย่างไร ผมอยู่ที่เกาะแห่งการเกิดใหม่ ทะเลอารัน ทางเลือกขึ้นอยู่กับของคุณแล้ว ฮัดสัน เราต้องไปแล้ว หลบไปที่นี่พร้อมจะระเบิดแล้ว อือหือ มันวางกับระเบิด อือหือ นี่ไงไอ้ตัวนี้ ระวังด้วย โอเค หาที่กำบัง ค่อยๆไปทางซ้าย เราจะย้ายไปทางซ้ายแล้วกัน มาอีกไหม นี่ไง เห็นหัว โดน <laughs> หัวโผล่นิดเดียวยิงโดน เจอศูนย์เล็งแบบนี้ แม่นดิเพื่อน เฮ้ย ระเบิดหมดแล้ว นี่เข้าหัว มันอยู่ฝั่งขวา <coughs> โอเค ย้าย เราอยู่ฝั่งซ้าย ให้ทีมเราเคลียร์ฝั่งขวาซะ นี่เนี่ย <coughs> โอ้ทีมเราเคลื่อนตัวแล้ว เฮ้ย ทำไมมันรีบไปขนาดนั้นวะ โอ้โห ยังไม่เคลียร์เลย เราไม่ได้สั่งอะไรนะ มันไปเอง เฮ้ย เกือบยิงแล้ววีเวอร์ ระวังด้วย นั่นไง เอาเอาเอาโอ้โห ทำไมวิ่งไปงั้น ยังไม่เคลียร์เลยนะ นี่ไง ไอ้พวกนี้ อืม หมดแล้วนะ เฮ้ย โอเค มันอยู่ เฮ้ย พลปืน เอ็ม จี อือหือ บรรจุไม่ใส่แม็ก รับทราบแล้ว พวกเขาตายรับทราบแล้ว <laughs> He is dead <laughs> มันตายแล้ว ผู้ชายคนนั้นตายแล้ว
Weaver, drive.
<laughs> นี่วีเวอร์ขับเลย
I'll get on the M G.
ผมจะ ขึ้นปืนกลประจำปืน
Get us out of here.
พาเราออกไปจากที่นี่ ผมต้องต่อสายไฟร้อน ต่อสายตรง ทำมันให้เร็ว พวกมันอยู่เต็มไปหมด ผมขอเวลาแป๊บหนึ่งเราไม่มีเวลาสักนาทีเดียวเลยนะ เอาละรถบรรทุกขี้เหม็น ต่อสายตรงรถบรรทุกไม่มีกุญแจ <laughs> ยิงเราเราก็ยิง โอ้ย อาร์ พี จี อาร์ พี จี ยิง
What are we waiting for, Weaver?
เร็วๆอยู่ รออะไรอยู่ล่ะวีเวอร์
Fucking mountain's coming down.
รีบๆ หน่อยทั้งภูเขาจะถล่มลงมาแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว ได้แล้วเหยียบให้มิดเลยลุยๆ หิมะถล่มทับฐานทับทั้งหมด แต่ฮัดสันและวีเวอร์สามารถหนีออกมาได้อย่างปลอดภัย หิมะถล่มทับเมสันเกือบทั้งฐานแล้ว